สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีนะครับพี่น้องครับ สวัสดียามเที่ยงนะครับ สวัสดีกันนะครับ จุกรูกันยามเที่ยงนะครับอีก20นาทีจะถึงเที่ยงแล้ว ได้เวลากินข้าวกินปลานะครับ นะครับก็ นะครับ สวัสดีครับเข้ามาแล้วก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ <coughs> คลุกคลักนิดหน่อยนะครับ สวัสดีครับเข้ามาเท่าไหร่แล้วครับ นะครับ Facebook ก็เริ่มเข้ามาแล้วครับสวัสดีกันทุกคนนะครับ นะเรียนเชิญพี่น้องประชาชนที่เคารพรัก ใครสนใจเรื่อง เหตุการณ์บ้านเมืองอะไรต่างๆ ก็ เข้ามาได้นะครับ เข้ามาแล้วก็ช่วยกันกดติดตามและกดแชร์นะ กดถูกใจกดติดตามกดแชร์กดทั้ง3อย่าง นะเข้ามานะครับเดี๋ยวรอกันสักแป๊บ กดดาวกดสนับสนุนรายการ นะครับ Facebook ก็มีกดดาวกดสนับสนุนรายการ YouTube ก็มีมั้ยครับ นะครับใครจะสนับสนุนรายการก็กดได้ นะครับก็เรียนเชิญเข้ามานะครับ ครับด้วยความเคารพนะครับทุกท่าน นะครับเดี๋ยวเราก็จะเข้าเนื้อหาเลยนะฮะ นะครับเดี๋ยวรอคนเข้ามาสักแป๊บเดียวนะครับ โอ้ยกดดาวให้แล้วนะครับเยอะแยะเลยนะครับ นะทั้งกด Facebook ทั้งกด YouTube ทั้งดาวทั้งสนับสนุนรายการนะครับสั่งซื้อเสื้อทนายคลายทุกข์ ก็สั่งได้นะครับตามสบายนะครับนะครับ อัปเดตเรื่องอะไรบ้างครับ ก็มีทั้งการเมืองมีทั้งคดีดังมีหมดครับอยากรู้เรื่องอะไรล่ะว่ามานะครับอยากรู้อะไรก็บอกมาเราก็ตามใจกันนะครับ นะเราก็จะได้มาช่วยกันอัปเดตนะครับ สวัสดียามเที่ยงนะครับเนี่ยนะสั่งซื้อเสื้อสั่งอะไรต่างๆอบรมสัมมนา ก็มีเบอร์อยู่แล้วนะครับที่ปักหมุดกันไว้นะที่ YouTube ที่ Facebook นะครับ อยากรู้เรื่องอะไรครับเอาเรื่องอะไรก่อนครับทักทายก่อนนะครับ นะครับทักทายกันก่อนนะครับสวัสดีกันนะครับ จุกรูจีฮิวกันนะครับ สบายๆนะครับเราดูซิว่าวันนี้อะไรครับเอาเรื่องแรกก่อนนะครับ คดีบ้านกกอกคดีนายชัยพลคดีน้องชมพู่ วันนี้คุณอัจฉริยะ ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม โดนนายชัยพลวิภา นะครับจำเลยคดีฆ่าน้องชมพู่ฟ้องที่ศาลอาญา นะโดยนายชัยพลก็ฟ้องนายอัจฉริยะว่า นะไปไลฟ์สดทำนองว่านายชัยพลมีหนี้มีสิน นะครับเรื่องค่างวดเรื่องอะไรทำนองเนี้ยนะครับ นายชัยพลก็เลยไปติดต่อ นะครับ กับหมอปลา แล้วก็หมอปลากับเมียหมอปลาก็เลยไปหานายสิทธาทนายความมาเป็นทนายความแล้วก็มาฟ้องนายอัจฉริยะ มาฟ้องนายอัจฉริยะนะฮะ ว่าหมิ่นประมาทโดยการโฆษณา ว่าเอาเรื่องส่วนตัวเรื่องหนี้เรื่องสินของนายชัยพลเนี่ยมาเปิดเผยทาง Facebook ไลฟ์สด ซึ่งตั้งค่าสาธารณะก็ฟ้องไปคดีหมิ่นประมาทวันนี้ผมได้รับทราบจากคุณอัจฉริยะ นะคุณอัจฉริยะแจ้งว่าได้ส่งทนายความไปฟัง นะคำพิพากษาในวันนี้ซึ่งศาลก็พิพากษายกฟ้องคดีที่นายชัยพลเป็นโจทก์ นายสิทธาเบี้ยบังเกิดเป็นทนายความ นะโดยศาลบอกว่านะครับนะเดี๋ยวผมขอดูคำสั่งนะที่นายอัจฉริยะเขาส่งให้ผมนะฮะขออนุญาตนิดนึงนะครับ นะครับขออนุญาตดูนิดนึงนะครับโดยศาลพิพากษายกฟ้องคดีไม่มีมูล คุณอัจฉริยะก็เลยชนะคดี นะครับเดี๋ยวผมดูคำสั่งที่คุณอัจฉริยะส่งให้ผมนะครับ นะ คดีอาญาหมายเลขดำที่ออ่าง 2361/2563 นะครับศาลอาญาพิพากษายกฟ้องให้เหตุผลว่า คำพูดของนายอัจฉริยะคือจำเลยไม่ทำให้โจทก์คือนายชัยพลเสียหายหรือเสื่อมเสียชื่อเสียงหรือถูกเกลียดชังแต่อย่างใด เป็นเพียงคำกล่าวอ้างเกี่ยวกับคดีน้องชมพู่ ไม่ได้เป็นการยืนยันว่าโจทก์กระทำความผิดหรือเป็นบุคคลที่มีหนี้สินเยอะ แล้วไม่ใช้หนี้ นะครับนะฮะนี่คือคำพิพากษาของศาลอาญา ก็ นะครับดีใจกับนายอัจฉริยะเพื่อนผมด้วย นะครับ ส่วนนายอัจฉริยะจะฟ้องกลับนายชัยพลหรือไม่ นะหรือจะไปร้องเรียนมัญญาทนายความ ของนายชัยพลหรือไม่ ก็ ต้องถามนายอัจฉริยะกันต่อไป นะครับนะคดีนี้ก็เลยมีคนตั้งคำถามว่า ทนายความของนายชัยพลเนี่ย เป็นการยุยงส่งเสริมให้นายชัยพล ฟ้องร้องดำเนินคดีกับนายอัจฉริยะโดยไม่มีมูลหรือไม่ก็มีคนตั้งคำถาม นะครับ นะว่าทนายความได้มีการยุยงส่งเสริมให้นายชัยพลฟ้องนายอัจฉริยะหรือไม่ก็เป็นการตั้งคำถามไว้ส่วนคนที่จะตอบได้ก็คือคณะกรรมการมัญญาทนายความสภาทนายความ นะครับก็จะเป็นคนที่ตอบได้ว่าทนายความของนายชัยพล ได้มีการยุยงส่งเสริมให้ลูกความฟ้องร้องนายอัจฉริยะ โดยปราศจากมูลคดีหรือไม่อย่างไร ก็เรื่องนี้ ก็ยังไม่รู้ว่าจะมีคนไปร้องเรียนมัญญาทนายความของทนายความ นายชัยพลหรือไม่อย่างไรก็ติดตามกันต่อไปนะครับ นะครับเพราะที่ผ่านมาเนี่ยผมก็ได้ไปร้องเรียนมัญญาทนายความ ของทนายความคนหนึ่งเป็นทนายความคนดังคนหนึ่ง นะครับนะที่ ไปยุยงส่งเสริม ให้มีการฟ้องร้องนายอัจฉริยะเนี่ยผมก็ไปร้องเรียนแล้วตอนนี้ก็อยู่ระหว่าง นะที่คณะกรรมการมัญญาทนายความก็กำลังตรวจสอบว่า ทนายความคนดังกล่าวจะผิดจรรยาบรรณวิชาชีพทนายความหรือไม่คดีนี้ก็เป็นคดีที่น่าสนใจนะครับว่า ควรจะนำเข้าสู่คณะกรรมการมัญญาทนายความหรือไม่ ว่า นะว่าการที่ทนายความของนายชัยพล แนะนำให้นายชัยพลฟ้องนายอัจฉริยะและศาลยกฟ้องเนี่ย ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะผมเองก็ นะจะรับไปพิจารณาว่าเราควรจะร้องเรียนมัญญาทนายความหรือไม่อย่างไรต่อไป นะครับนะคดีที่น่าสนใจ นะครับก็ดีใจกับอัจฉริยะด้วย ความจริงคือความจริงครูปรีชากล่าวไว้ ความจริงมีสิ่งเดียว นอกนั้นก็จะมีแต่ความเท็จจุกรูนะครับดีใจกับอัจฉริยะเพื่อนรัก นะส่วนอัจฉริยะจะฟ้องกลับ นะนายชัยพลหรือไม่ก็เป็นสิทธิ์ ที่ต้องไปปรึกษาหารือกับทนายความว่าเป็นฟ้องเท็จหรือไม่เป็นการใช้สิทธิ์โดยไม่สุจริตหรือไม่หรือจะฟ้องร้องทนายความของนายชัยพลด้วยหรือไม่อย่างไร นายอัจฉริยะก็ต้องไปปรึกษาหารือนะ แต่ในส่วนของเรื่องมัญญาทนายความก็ผมก็ลองกำลังพิจารณาดูว่าควรจะมีการร้องเรียนมัญญาทนายความของนายชัยพลหรือไม่ นะว่ากรณีนี้ จะมีความผิด ฐานผิดมรรยาททนายความหรือไม่อย่างไรเดี๋ยวผมก็รอคำสั่งศาลจากนายอัจฉริยะก่อน นะว่ามันพอจะมีมูลที่จะไปร้องเรียนมรรยาททนายความได้ไหม นะครับนะมันจะ มีมูลหรือไม่อย่างไรจะเป็นการยุยงส่งเสริมให้คนเป็นความกันโดยไม่มีมูลหรือไม่อย่างไรอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมรอนายอัจฉริยะส่งคำสั่งศาลให้ผมก่อนและหลังจากนั้นผมก็พิจารณาว่าจะไปร้องเรียนมรรยาททนายความเพิ่มเติมหรือไม่อย่างไรจุกรู นะครับนะคดีหมิ่นประมาทเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นคดีประเภทลกโลงลกศาล นะครับลกโลงลกศาล นะคดีที่ว่ามันไม่มีประโยชน์ นะครับด่ากันไปด่ากันมาแล้วก็ไปฟ้องร้องกันสุดท้ายได้อะไรครับทำให้ศาลมีงานทำเพิ่มขึ้นโดยที่ ไม่ได้เกิดประโยชน์เพราะว่าการพิจารณาคดีในศาลเนี่ยในแต่ละคดีเนี่ย เท่าที่ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยต้นทุนนะครับเงินเดือนผู้พิพากษาค่าน้ำค่าไฟอะไรต่างๆเนี่ยคดีแล้วไม่ต่ำกว่า 6,000 นะถ้าจำไม่ผิด นะครับนะก็ดูกันต่อไปนะครับผมก็จะรอคำสั่งศาล นะว่ามันพอมีมูลที่จะร้องเรียนมรรยาททนายความได้ไหม ถ้ามันพอมีมูลเดี๋ยวผมจะไปร้องเรียนมรรยาททนายความ กับทนายความคนไหนที่ไป นะ ยุยงส่งเสริมอะไรต่างๆเดี๋ยวดูก่อนนะครับดูพยานหลักฐานก่อนถ้าพอมีมูลอะไรต่างๆเดี๋ยวผมก็จะพิจารณาว่าควรจะไปร้องเรียนเพื่อให้ทางสภาเขาตรวจสอบ ว่า มันอะไรยังไง นะ นะครับว่ามันพอจะมีมูลเกี่ยวกับเรื่อง การผิดมรรยาททนายความหรือไม่นะ จะได้ให้สภาทนายความตรวจสอบไว้ คดีหมิ่นประมาทมันจะได้น้อยๆอย่างนั้นวันๆก็ไม่ทำอะไรแล้วก็จะฟ้องก็จะหมิ่นประมาทอยู่นั่น นะพี่น้องเห็นด้วยกับผมไหม นะครับนะครับตะกี้ก็คุยกับอัจฉริยะแล้วโทรไปแสดงความยินดีกับอัจฉริยะ นะสู้ต่อไปไม่เป็นไร นะ จัดไป นะครับอันนี้ก็หนึ่งเรื่องแรกนะครับ นะจุกรูนะครับนะหนึ่งเรื่องไปแล้วนะครับนะรายการนี้ให้ความรู้กันเต็มที่เลยนะครับ นะ นะครับ